ผู้หญิงนะคะ อายุ สามสิบหก ช่องคลอดแห้งนะคะ เวลาร่วมหลับนอนกับแฟนจะเจ็บอะค่ะ
มันอย่างนี้
แล้วไม่ค่อยมีอารมณ์
อันเนี้ย ปัญหาผู้หญิงเยอะเนี่ยตรงเนี้ย แล้วไม่มียาอะไรแก้ตกหรอกครับ แก้แก้ยากแต่ถ้าใช้สมุนไพรหมอเส็งอาทิตย์เดียวท่านจะเห็นผลนะครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นคนที่มี <coughs> ลักษณะที่ช่องคลอดแห้งนี่ก็คือ ฮอร์โมนน้อย นะความรู้สึกน้อยเซ็กน้อย นะครับน้ำหล่อลื่นน้อย นะครับเนี่ยอาการของคนที่ เวลา ถ้าคนจีนเนี่ยเขาเรียกว่าธาตุไฟในมดลูกเสื่อม
อ๋อ
ธาตุไฟคือลม
เออเออค่ะ
ธาตุที่ให้ความร้อนภายในช่องคลอด ตัวเนี่ยเสื่อม
อ๋อ
พอเสื่อมปุ๊บเนี่ยความรู้สึกเขาจะน้อยแต่ท่านเชื่อผมนะครับ เป็นปัญหาใหญ่ของท่านแต่ปัญหาเล็กสมอเสง เอาเอางี้ว่านชักมดลูกเนี่ย ถ้าหายากนะว่านชกตามหมอเสงเนี่ยขวดเดียวนะท่านจะเห็นเลยว่าดีขึ้น แต่ถ้าท่านจะอยากได้ผลเร็ว ให้กินว่านชักมดลูก
ค่ะ
กับไดมอนด์เลส
ทานคู่กันเลยใช่ไหมคะอ๋อ
ถ้าคู่กันนะอันเนี้ย ผมบอกง่ายๆนะท่านจะ เหมือนสาวๆคนหนึ่งซึ่ง ทำให้ความรู้สึกเนี่ยมัน มันมันมันดีเหมือนสาวๆนะครับ นะอันนี้ไม่ใช่แก้ไม่ได้อันนี้แก้ง่ายครับ ท่านที่บอกช่องคลอดแห้งเลยครับ
ค่ะ